สวัสดีครับ นะวันนี้มาคุยกันเล่นๆ เย็นๆใจไม่มีอะไรทำ ช่วงนี้จะว่างบ่อยนะฮะว่างบ่อย งานก็มีแหละพอมีแต่ว่าก็ว่างเสียส่วนใหญ่ นะเรามาคุยกันในหัวข้อเรื่อง เดินช้าอย่าตกใจ นาฬิกานะครับ Luminox เราพูดถึง Luminox นะฮะ ส่วนใหญ่นาฬิกาสวิตเนี่ยเวลาเดินช้าจะมีอาการ ไม่ใช่เดินช้าเวลาถ่านอ่อนจะมีอาการแปลกๆบางเรือนนะฮะคือ2เรือนเนี่ยคือของผมเองแหละ ของผมก็ต้องเจอผมก็เจอกับปัญหาลักษณะอย่างนี้แหละ ไม่ได้ตกใจอะไรนาฬิกาไม่ได้เสียนะฮะ บางครั้งเราจะเจอตัวเข็มเนี่ยมันเดินปลื้ดยาวแล้วหยุดปลื้ดยาวแล้วหยุด นั่นคือหนึ่งในอาการของเดินช้า เดินช้าที่2ก็อาจจะเดินแล้วก็หยุดนะฮะ พอเราขยับเคาะๆหน่อยนึงก็เดินต่อ เดี๋ยวสักพักก็หยุดเคาะๆก็เดินต่ออันนี้ทำให้คนตกใจนะฮะสองอาการเนี่ยทำให้คนตกใจคนจะตกใจโอ้ยนาฬิกาฉันเป็นอะไรเนี่ย เสียมั้งเนี่ยไปหาช่างเร็วๆช่างเป็นอะไร อย่าตกใจถ้าคุณตกใจอย่างนั้นคุณเสร็จเลยนะ เสร็จเลยนั่นคืออาการของถ่านอ่อนนะครับ แล้วผมจะเทียบให้ดูนะฮะระหว่าง2เรือนผมสำรองถ่านมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมีเครื่องตัววัดให้ด้วย ว่า มันเป็นยังไงอะไรนะฮะนาฬิกาผมค่อนข้างเยอะก็ผมก็จะเปลี่ยนถ่านบ่อยแหละเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเรือนนี้ก็มีปัญหา ก็เปลี่ยนเดี๋ยวเรือนนู้นก็มีปัญหาโดยปกติแล้วเครื่องของ Luminox นะครับ ไอ้เรื่อง maintenance น่ะ10 ปีอัพนะฮะผมบอกให้เร็ว10 ปีอัพถ้าไม่โดน1ล่วง ตก2น้ำเข้า3ช่างรื้อ ไอตัวหลังสุดเนี่ยตัวแสบคือไอ้เจ้า2เคสแรกเนี่ยคือตกหรือว่าน้ำเข้าเนี่ยมันคืออุบัติเหตุ แต่ไอ้ช่างรื้อเนี่ยมันคือจงใจมันคือคนทำเนี่ย นะฮะ ผมจะให้สังเกตให้ดู2เรือนนะครับ ตัวนี้เกือบเที่ยงเห็นนะฮะ2เรือนนี้ผมตั้งเวลาตรงไว้อยู่แล้วคือตั้งแล้วก็ปล่อยให้มันเดินตามปกตินี่แหละ นะฮะไม่ได้มาแซงหมุนนะครับเจ้าเรือนนี้Luminox เหมือนกันนะฮะจะเห็นแปลกๆผมทำเองไม่มีอะไรทำเอาสวยงามเอาเฮฮา ก็คือตัวเนี้ยมันไม่ใช่เห็นไหมฮะ มันยังไม่ถึงเที่ยงเลยแต่เจ้าตัวนี้มันเที่ยงกว่าแล้ววันที่26ทั้งคู่แต่ผมไม่รู้ว่ามันรอบเดียวกันหรือเปล่า พอเข้าใจไหมฮะ อันนี้คือ26เที่ยงของ26แต่อันนี้อาจจะเป็นเที่ยงคืนคือเกือบ0 นาฬิกาของ26ก็ได้ นะครับ ถ้าให้สังเกตดีๆนะฮะผมจะให้สังเกตทั้ง2เรือน ถ้าคนสายตาดีๆเนี่ยเขาจะดูออกเขาจะดูรู้อย่างผมเนี่ยผมก็จะดูรู้นิดหน่อยอ่ะผมก็ไม่ได้เก่งอ่ะ สังเกตเข็มวินาทีนะฮะเข็มวินาทีเนี่ยเจ้าเรือนนี้จะกระชากแรงกว่าตัวนี้ เห็นฮะตัวนี้จะกระชากแรงกว่า ตัวนี้กระชากเบากว่าถ้ากระชากเบากว่าก็คือช้าแล้ว นะครับ อ่ะทีนี้ เรา วิธีดูเข็มกระชากนี่ดูยากนะฮะดูยากบอกได้เลยผมก็ดูยากเหมือนกัน ทีนี้เราจะมาดูถ่านนะครับว่ามันอ่อนจริงหรือเปล่าแต่เรือนนี้ผมไม่เคยทำหล่นนะไม่เคยทำร่วงแล้วก็ ผ่านมือช่างก็มือผมนี่แหละ เรื่องน้ำนี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าก่อนที่จะปิดฝาเนี่ยผมเช็คน้ำให้ทุกเรือน พยายามที่จะเช็คคือ เราจะส่งคืนลูกค้าในลักษณะ ม้วนเดียวจบ นะครับไม่อยากให้มีการส่งไปแล้วก็มีปัญหาส่งกลับมาอย่างเงี้ย คือมันเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งค่าใช้จ่าย จะพยายามแต่ว่าบางครั้งมันก็สุดวิสัยจริงๆนะบางครั้งมันก็เผลอเลอกันได้ คือเผลอเลอเนี่ยในลักษณะการทำเสร็จแล้วเราเทสมันไม่เข้า มันไม่เข้าแต่มันไปเข้าเอาตอนไหนไม่รู้ตีกลับมานะครับ อ่ะเราจะมาดู เครื่องในก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็ไม่มีอะไรก็ ลอนด้าปกตินะครับ อ่ะดูที่ตัวถ่าน วัดไฟ เห็นไหมฮะไม่ขึ้นเลย ไฟไม่ขึ้นเลยเห็นไหมฮะ วัดนี่คือต้องถูกต้องนะครับตัววัดคือขั้วลบต้องอยู่บนขั้วบวกต้องอยู่ล่างเห็นไหมฮะไม่มีไฟขึ้นเลย ทีนี้เราจะมาดูถ้าถ่านลักษณะถ่านเต็มหรือว่าถ่านใช้ได้ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนเจ้าตัวนี้ออกนะฮะเปลี่ยนออก ปึ๊บเห็นไหมฮะถ่านมันจะขึ้น 1.34 นี่คือเต็มจนล้นเต็มคือเต็มเอียด นะฮะเพราะว่าถ่านจริงๆมันเท่าไหร่ ถ่านพวกนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ถึง 1.5 นะครับถ้าวัดดีๆไม่ถึงนะฮะมัน 1.2 เองนะครับ ให้เอาถ่านของเจ้าตัว 3A 4A คุณลองเอามาดูฮะมัน 1.2 ทั้งนั้นแหละ มันไม่ใช่ 1.5 นะฮะไม่เต็ม 1.5 ประมาณ 1.3 หรือว่าเลยเลข 1 ถือว่า ใช้ได้แล้วถือว่าใช้ได้แล้ว ไม่มีอะไรมากเปลี่ยนถ่านก็หายนะครับไม่มีอะไร ใส่ถ่านให้ถูกต้องนะครับอย่าใส่ถ่านจีนญี่ปุ่นแล้วก็มีถ่านอเมริกันอยู่ยี่ห้อหนึ่งอย่าใส่ นะฮะถ่านตัวที่อันตรายที่สุดคือเจ้าถ่านอเมริกันตัวนี้นะครับ ถ่านจีนนี่ยังไม่เท่านะฮะ เคยมีใส่เปิดออกมาแล้วเต็มด้วยแต่เครื่องรวนเละเลย นะครับก็คือมันมาจาก3สาเหตุนี่แหละนาฬิกาที่มันเดินไม่ตรงเดินช้า เดินเดินหยุดหยุด เวลาไม่ได้ส่วนเวลาในการที่เดินเร็วกรณีเดียวฮะเดินเร็วน้ำเข้า เนี่ยทำให้เครื่องหยุดเดินก็ได้ทำให้เดินช้าก็ได้ทำให้เดินเร็วก็ได้ นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องเดินเร็วเป็นยังไงลองดูคลิปเก่าๆฮะเข็มวินาทีนี้เดินปื๊ดปื๊ดหมุนแบบเทอร์โบเลยแหละ เร็วจนตกใจอ่ะ อันนั้นคือแค่ไล่น้ำนะฮะแค่ไล่น้ำก็จบแล้ว นะครับเรือนนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับก็จะลองใส่ถ่านให้ดูนะครับ ลงวันที่สักนิดหนึ่งเวลามันหมดคราวหน้าเราจะได้รู้ว่ามันใช้ได้กี่ปี เดือน2 24นะฮะ ของเก่าเนี่ยสังเกตเห็นมันก็เดือนอะไรเนี่ย เดือน ปี20ปี20ผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วเพราะว่าบางที ถ่านเก่าๆผมก็เอามาใช้นะเวลาวัดแล้วมีไฟผมก็เอามาใช้ก็เลยไม่แน่ไม่นอน ทีนี้เราจะใส่ถ่านใหม่เลยแล้วก็ลงวันที่เลยจับเวลาอีก2ปีคุยกัน อาจจะไปอีก2ปีนะฮะอาจจะ2ปีแล้วก็ค่อยมาว่ากันว่าถ่านมันอยู่ได้กี่ปี แต่ไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำคลิปต่อว่าอยู่ได้กี่ปีเพราะเรือนนี้อาจจะถูกขาย หรือถูกเลาะออกมาทำเป็นอะไรก็ได้ นะฮะนาฬิกาทุกเรือนที่ผมมี ผมไม่เคยใส่ลูมินอก ใหม่นะฮะของใหม่ไม่เคยเลย ผมใส่แต่พวกมือสองพวกซ่อมเสร็จแล้วพวก ซื้อถูกๆมาแล้วก็เอามาซ่อมเองอะไรเงี้ยประจำ นะครับแต่ว่านาฬิกามือสองของผมเนี่ยผมจะไม่ขายนะ มีคนมาถามเยอะว่ามีมือสองไหมผมจะไม่ขายเพราะผมจะเอาไว้ทำอะไร ยกเว้นบางรุ่นที่ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้กัน มันก็เลยไม่ค่อยมีการเสีย เมื่อไม่มีการเสียก็ไม่มีการเปลี่ยนอะไร นะฮะ เดินปกตินะฮะสังเกตเข็มมันก็จะกระชากถ้าดูดีๆมันจะกระชากแรงกว่าเมื่อก่อนที่เราจะเปลี่ยนถ่าน นะส่วนเจ้าถ่านเก่าเนี่ยเอาไปทำอะไร ยังมีไฟเหลืออีกน้อยหนึ่งนิดเดียว น้อยจนถึงขั้นวัดไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะครับมันจริงๆมันมีเครื่องวัดแหละ เราจะวัดว่ามันเหลือแค่ไหนก็ได้ ตัวที่วัดสะดวกจริงๆก็คือเจ้าตัวดิจิตอลนะครับส่วนเจ้าตัวอนาล็อกตัวนี้เนี่ย มันวัดไม่สู้ไม่ได้เพราะมันบอกปริมาณได้ไม่ชัวร์นะครับสังเกตเข็มนะฮะเดี๋ยวมันกระชากขึ้นนิดเดียว เห็นนะฮะขึ้นนิดหนึ่งนิดเดียว ถ้าต่ำกว่าเส้นเหลืองนี่หมายความว่า ไม่ผ่าน เห็นไหมมันน้อยจนถึงขั้นเจ้าตัวดิจิตอลเนี่ยมันวัดไม่ได้ไม่ขึ้นเลย แล้วถ่านพวกนี้ทำอะไรทิ้งเหรอ เป็นขยะ อิเล็กทรอนิกส์ไหมเป็นขยะอันตรายไหม เป็นครับบอกให้ว่าเป็นแต่ มีคนรับซื้อ เขาคุยว่าในตัวถ่านมีธาตุ silver อยู่ข้างในไม่รู้จริงไม่จริงผมก็ไม่รู้แกคนขายนะเห็นก็คุยว่าแกเอาไปเผาอะ ช่วงที่เผาคุณเอ้ย สารพิษออก ถ้าอยู่ตรงนั้นดมเข้าไปก็ปอดทะลุแหละดมบ่อยๆเข้าก็ปอดพัง นะฮะมีคนมารับซื้อนะฮะน่า รู้สึกว่าโลนึงประมาณกิโลนึงฮะกิโลเม็ดขนาดนี้ลองคิดเอาแล้วกันนะว่า1กิโลเนี่ยต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่เยอะขนาดไหน นะฮะ แกเห็นแกเล่านะฮะว่าแกก็ไปเผาเสร็จแล้วก็พยายามสกัดเอาธาตุเงินออกมาให้ได้ นี่แหละ คนจน ก็ต้องเสี่ยงอยากได้สตังค์ ก็ต้องเสี่ยงกับสุขภาพ ทีนี้มันก็คงจะมีวิธีแหละ ในการที่จะเผาของแกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งเวลาให้ตรงกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ใช้งานตามปกติ นะครับ ก็ เรื่อง Luminox ไว้ใจผมได้ หัวข้อนี้คือเดินช้าอย่าตกใจ สวัสดีครับ